ขอให้ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ได้โปรดจดจำข้าพเจ้าไว้ว่า เป็นลูกศิษย์ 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 ทีนี้ผมจับไพ่2ใบเนี่ย สมมุติเปิดอยู่2ใบมันจะรู้คร่าวๆว่าเขามีปัญหาเรื่องการเงินกำลังล้มละลายอยู่ แต่มันยังไม่บอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป บางทีเปิดอยู่2ใบเนี่ยพอเราอ่านไพ่ปุ๊บคุณมากำลังล้มละลายใช่ไหมลูกค้าจะตกใจเลยโอ้อาจารย์แม่นมากเลยผมมีปัญหาเรื่องการเงินแย่จริงๆปีนี้ผมจะกำลังล้มละลายอาจารย์รู้ด้วยอ่ะ แต่ผมมีคำถามลึกกว่านั้นอาจารย์ผมอยากจะรู้ว่าถ้าผมจะหลุดพ้นจากการล้มละลายเนี่ยผมกำลังจะวางแผนกู้เงินธนาคาร10 ล้านบาทจะผ่านไหม12ใบไม่ได้บอกครับ12ใบเหมือนเราไปเอ็กซเรย์แล้วเจอโรคเจอก้อนเนื้อแต่จะผ่าไม่ผ่าต้องทำไงครับจับไพ่3ใบครับ
ชื่อแอมนะคะ สุพรรษาช้างน้อยค่ะบังเอิญได้ไปอ่านหนังสืออะค่ะของอาจารย์พรหมญาณนะคะแล้วพอลองอ่านหนังสือนะคะ ก็ได้เห็นว่าไพ่อะค่ะสามารถทำนายแล้วทำไมในรูปในภาพในความหมายสามารถทำนายความหมายได้ตรงก็เลย ถ้าเราจะอยากลองเรียนก็เลยลองตัดสินใจมาลองเรียนดูค่ะ
ภัทรชจีขำพุทธนะคะ ก็จริงๆได้มีโอกาสดูดวงกับลูกศิษย์ของอาจารย์นะคะ มาน่าจะประมาณ 3 ปีแล้วก็รู้สึกว่าค่อนข้างแม่น คือแม่นคือทักค่อนข้างตรงเราก็เลยเหมือนอยากเรียนรู้เรื่องนี้บ้างอะไรเงี้ย ก็เลยได้มีโอกาสได้มาเรียนที่นี่วันนี้ค่ะ
ชื่อฝ้ายนะคะ จริงๆอยากเรียนไพ่ไปเพื่อช่วยเหลือคนนี่แหละค่ะ คิดว่า ศาสตร์พรหมญาณพยากรณ์เนี่ยน่าจะมีอะไรมากกว่าที่เรารู้ที่เราเห็นแล้วก็น่าจะให้คำตอบหรือว่าการตอบโจทย์ของเราได้มากที่สุด เราเลยเลือกที่จะเรียนไพ่พรหมญาณนะคะ
ชื่อกุ้งค่ะ มาจากจังหวัดลพบุรีค่ะ ก็อยากมาเรียนรู้กับอาจารย์เจ้าของศาสตร์โดยตรง ค่ะ เพื่อเพิ่มเติมความรู้ของตัวเอง แล้วก็จะได้เกิดประโยชน์กับคนที่เขาเข้ามาหาเราเข้ามาดูกับเรา
อิทธิพลนิ่มน้อยนะครับ มาจากภูเก็ตนะครับพอมาเจอไพ่พรหมญาณอ่ะผมมีความรู้สึกว่ามันคือสิ่งที่ผมหามานานแล้วก็ตอบโจทย์นะครับ ผมก็เลย ยังไงก็ต้องคิดว่าเราคิดจะเปลี่ยนอาชีพ ก็เลยคิดว่าเราเอาด้านนี้ดีกว่า กับไพ่พรหมญาณดีกว่า คิดว่าใช่กับที่เราต้องการจริงๆ
จักรินแย้มประโคนครับ มาเรียนที่นี่ก็ อยากมีความรู้ติดตัวครับผม เพื่ออนาคตข้างหน้าก็ได้ใช้ประโยชน์ ไม่ว่าจะเรื่อง การงานอาชีพหรือว่าการช่วยคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
สุวิมลทุปพงศ์ค่ะชื่อเล่นชื่อชูลี่ค่ะเคยดูไพ่พรหมญาณของลูกศิษย์อาจารย์อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีความแม่นมีความอะไรเงี้ยค่ะเหมือนแบบเราไม่แทบจะไม่ต้องบอกอะไรเลยแต่แบบไพ่สามารถบอกเรื่องราวของเราได้ทุกอย่างค่ะก็เลยมีความสนใจที่อยากจะเรียนไพ่นี้ค่ะ
ชื่อวิงชี่ค่ะ มาจากประเทศจีนค่ะรู้จักไพ่เป็นปีหน้าbusiness ไม่ดี ก็มีคนไทยก็บอกดูอันนี้ ก็มีปีหนึ่ง experience แล้ว ใช่จ่ายตังค์เยอะ แต่ว่าครูบอกก็ไม่ถูกทุกอย่าง แต่ว่าเขาบอกไอเรียนได้ ฉันก็อยากเรียน
สับเสร็จแล้วให้ลูกค้า นะครับตัดไพ่ด้วยมือซ้ายเริ่มใช้มือซ้ายนะ ตัดไพ่ครึ่งหนึ่งด้วยมือซ้าย ครึ่งหนึ่งมันต้องเป๊งนะครึ่งหนึ่งด้วยมือซ้าย เมื่อตัดได้แล้วเอากองนี้ไว้ล่างและเอากองล่างทับบน นะครับทำไมต้องสับไพ่ตัดไพ่ มันเป็นกุศโลบายที่ให้รู้ว่าเขาเป็นคนจัดการไพ่ของเขาเอง เขาสับเองเขาตัดเองผมไม่ได้ยุ่งผมเป็นหมอดูมานั่งดูเฉย เมื่อเขาสับไพ่เสร็จแล้วเขาจะยื่นไพ่หมอดูหมอดูก็รับมาครับหมอดูรับมาเสร็จปุ๊บก็กรีดไพ่ครึ่งวงกลมเพื่อให้ลูกค้าจับ12ใบ สมมติลูกค้าจับได้ไพ่ใบแรกขึ้นพญาครุฑกับนางกากีเลยโอ้โหดวงนี้มีชู้มาใช่ไหม อาจารย์รู้ได้ไงหนูมีชู้มา ทำไมแม่นอย่างนี้อาจารย์สะกดจิตหนูหรือเปล่าอาจารย์เลือกไพ่ให้หนูหรือเปล่าอ้าวหนูสับเองนะจับเองนะมันขึ้นชู้ก็ชู้นี่แหละครับ มันตรงไหมล่ะตรงครับอาจารย์ให้อาจารย์แม่นมาก
จีคิดว่าเราน่าจะได้หลักของไพ่ไปแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องเป็นตัวเรานี่แหละที่จะต้องมา เปิดแล้วก็เรียนรู้กับไพ่ทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงจะแม่นยำมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ได้ความรู้เพิ่มขึ้นค่ะในบางเรื่องที่ยังไม่รู้ อย่างบางอย่างก็อยู่ในความสงสัยก็จากการที่ได้เปิดดวงของลูกดวงแล้วก็เหมือนเราได้สถิติไปในตัวเรียนรู้จากลูกดวงแล้วก็พอมาเจอคำสอนของอาจารย์ก็รู้สึกว่าโอเคสิ่งที่เราสงสัยอยู่อาจารย์ยืนยันให้แล้ว
รู้เรียนเป็นกู
เราจะเรียนเข้าใจไหมใช่
เข้าใจเข้าใจฉันดูไพ่เมื่อกี้มา
อ่า
ฉันจง last minute ฉันดูไพ่อยู่บ้านอย่างเดียวก็ดูมาวันนี้ดีกว่า
อ่า
จง last minute ใช่ค่ะ
<laughs>
ก็ฉัน เขียนอันนี้
อ่า
sleeping งง
อ๋อฝันถึง
ฝัน
อ๋อ
ใช่
ฝันถึงพระยาวิเวกอ่าโอเคเลยมาเรียน
ใช่
อ๋อ
อยากจะทดลองดูให้เพื่อนก่อนเลยค่ะ ก็คือเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นแบบแฟนๆของไพ่พรหมญาณเขามีเคยไปดูที่อื่นมาแล้วนะคะเขาก็บอกว่าแม่นแม่นมากโดยส่วนตัวค่ะมีพี่สาวกับน้องชายค่ะเคยมาเรียนก่อนแล้วนะคะแต่ว่าเราอ่ะเคยดูกับน้องแต่ว่าไม่ได้ดูแบบเต็มๆก็เลยคิดว่าเราอยากเรียนเองอยากลองทำเองค่ะ
คิดว่าจะเอาไปเหมือนเอามาใช้ของตัวเองก่อนนะคะเรียนรู้ตัวเองในการตัดสินใจอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดว่า ถ้า มีแบบโอกาสก็คงจะไปใช้ในการเหมือนแบบ เป็นรายได้เสริมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ แบบช่วยเหลือคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะเอามาใช้ในการเรื่องแบบว่าเปิดเกี่ยวกับตัวเองก่อนนะคะอย่างแรกเราก็ต้องรู้เกี่ยวกับตัวเองก่อนอะไรเงี้ยค่ะก็ดูเกี่ยวกับเรื่องราวของตัวเองว่าเรามีปัญหาตรงไหนแก้ไขอะไรยังไงค่ะเราก็อาจจะแบบดูให้กับคนรอบข้างด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วถ้าเรามีความแม่นยำในการอ่านมากขึ้นอาจจะแบบเป็นอาชีพได้ค่ะ